สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ ติดตามสถานการณ์กรณี Mr.ไชยพลอย่างที่ท่านรู้กันเนาะ วันนี้มาดามหน่อยออกนอกพื้นที่ตามสามีไปทำงานค่ะพี่น้องค่ะ อยู่บนรถแล้วก็เดินทางไปต่างเมือง แล้วก็เกาะติดสถานการณ์ก็เลยได้หยิบยกมาเอาบรรยากาศมาให้ดูข้างทางขณะที่เราเดินทาง แล้วก็มีการพูดคุยก็หยิบยกมาทุกท่านคงจะได้ยินแล้ว ได้ติดตามข่าวแล้วค่ะพี่น้องขามาดามหน่อยก็เลยอยากหยิบยกมา ถือว่าขยายต่อค่ะพี่น้องขาสรุปว่า Mr.ไชยพลกรณีของทำร้ายนักข่าวนี่แหละค่ะพี่น้องขาทางฝั่งของ Mr.ไชยพลเองหรือฝั่งคนที่เชียร์อยู่ก็บอกว่าแค่มือลูบหลังลูบหลังก่อนหน้านั้นก็บอกว่าคดีไม่มีอะไรหรอกไม่ได้หนักไม่ได้หนาอะไรอย่างไร แล้วก็บางทีก็มีบอกว่าคดีไม่มีมูลไม่มีอะไรยังไงทางฝ่ายที่เชียร์ชัยพลก็จะบอกว่าไม่โดนอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกไม่ได้เป็นอะไรไม่มีสาระอะไรเลยประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะแต่ตอนนี้ก็สรุปมาแล้วมีการไปฟังคำพิพากษาของศาลโดยเฉพาะ Mr.ไชยพลเองก็ก่อนหน้าก็รู้สึกว่าจะสงบเสงี่ยมเจียมตัวจะไม่ค่อยพูดอะไร มีทำงานทำการแล้วก็มีการเขาเรียกอะไรไปทำบุญทำทานตามประสาของ Mr.ไชยพลเนาะพี่น้องเนาะแต่วันนี้ก็มีการไปฟังคำพิพากษาสรุปว่ากรณีของนักข่าวก็รับสารภาพนั่นแหละค่ะพี่น้องขาแต่การรับสารภาพของเขาเนี่ยมันก็ช่วยในการที่เขาบอกว่ามีการตัดสินจำคุก แล้วก็มีการรับสารภาพก็สรุปว่าคุก 1 เดือนแล้วก็ปรับ 5,000 เนาะพี่น้องเนาะมีการรับสารภาพลดเหลือกึ่งหนึ่งอย่างที่ว่าล่ะค่ะก็สรุปว่า 1 เดือนแต่รอลงอาญาไอ้คำว่ารอลงอาญานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะรอลงอาญานี่คือเป็นสิ่งที่ทำใจลำบาก เหตุการณ์นี้มันก็จะเป็นการแสดงให้เห็นว่าคนที่เข้าข้างทางชัยพลก็บอกว่าข่าวเหตุการณ์นี้มันไม่มีอะไร เราก็จำคำของคุณพุทธได้เนาะพี่น้องเนาะก่อนหน้านั้นที่มีเรื่องมีราวกับทีมงานข่าวของช่องอัมรินทร์ที่บอกว่าน้องฟ้านั่นแหละที่โดนทุบโดนตบหลังลูบหลังอะไรทำนองนั้นที่ว่ากันไปนะคะคุณพุทธเขาก็ออกมาอยู่แล้วบอกว่าเขาเอาความเขาแจ้งความอะไรยังไงเขาก็ประมาณว่าหนึ่งละคำขอโทษเขาก็ไม่เอาเงินเขาก็ไม่ได้ต้องการเหตุการณ์ที่เขาทำเนี่ยเขาต้องการที่จะให้ปล่อยไปตามขบวนการทางกฎหมายอย่างที่เรารู้จักคุณพุทธที่ตั้งแต่เรื่องเกิดใหม่ๆแล้วก็คุณพุทธเองเขาก็พูดออกมาอยู่แล้วว่าไม่ได้ต้องการเงินไม่ได้ต้องการคำขอโทษไม่ได้ต้องการอะไรเพียงแต่ว่าต้องการให้เป็นไปทางตามกฎหมายอย่างที่ว่าและสุดท้ายมันก็เป็นไปตามที่คุณพุทธเขาคงจะรู้กฎหมายอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะคุณพุทธเองก็ออกมาพูดแล้วก็สรุปว่ามันก็เป็นไปตามนั้นก็คือไม่ได้ต้องการแม้กระทั่งว่าขอโทษเรื่องเงินเรื่องทองอะไรอย่างไรเขาไม่ต้องการตรงนั้นเขาก็แค่บอกว่าต้องการให้ ทำตามกฎหมายไปกฎหมายก็ถือว่าลงโทษอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องก็คือเป็นการผิดจริงซึ่งชัยพลเองก็ก่อนหน้านั้นก็มีการปฏิเสธอยู่แล้วอันนี้ก็คือเราก็ได้ยินได้ฟังข่าวมาตั้งแต่ต้นปฏิเสธอยู่แล้วว่าไม่ได้ทำร้ายนู่นนี่เป็นแค่หยอกกันเป็นแค่คนรู้จักกันอะไรอย่างไรแต่ภาพมันฟ้องไงครับพี่น้องขามันก็เลยออกมาสรุปว่าก็ศาลพิพากษาออกมาแล้วก็โอเคมีการรับสารภาพแล้วก็ โดนจำคุกไป1 เดือนแล้วก็ปรับ 5,000 อย่างที่เรารู้กันนั่นคือเหตุการณ์ที่เบาๆนี่ก็เพราะว่ารับสารภาพและก็ไม่ได้ติดคุกนะคะพี่น้องคะรอลงอาญารอลงอาญานี่คืออย่างไรคำว่า รอลงอาญานี่ก็หมายถึงว่าโอเคคดีนี้มันผิดจริงอะไรจริงแต่มีการยอมรับแล้วโอเคคดีมันก็คือ ได้มีการพิพากษาออกมาแล้วรอลงอาญานี่มันก็เหมือนกับว่าทำตัวลำบากอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะคดีอะไรก็ตามที่ศาลพิพากษาออกมาว่าจำคุกจะอาจจะนุ่มนานแค่ไหนอะไรเป็นเพราะว่าตัวเองยังไม่เคยมีความผิดมาก่อนหน้านั้น ยังไม่ได้มีการจำคุกยังไม่มีการรอลงอาญามาก่อนหรือจำคุกมาก่อนอะไรอย่างไรก็เป็นคดีแรกที่ พูดภาษาบ้านเราก็คือง่ายๆเป็นคดีที่ถือว่าเป็นคนบริสุทธิ์ตั้งแต่ต้นมายังไม่มีด่างพร้อยในเรื่องที่ ถูกพิพากษาจำคุกมันก็เลยยังใช้คำว่ารอลงอาญาได้อย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะแต่รอลงอาญา1 ปีมันเป็นสิ่งที่สำคัญล่ะค่ะพี่น้องคะเราจะทำผิดไม่ได้หรือไม่ก็มันก็สามารถที่จะถ้าเป็นคดีอื่น มันก็จะพิจารณาหลายอย่างหลายทางมาด้วยกันนั่นแหละค่ะพี่น้องคะว่าการรอลงอาญาตอนนี้ถ้าไปทำผิดมีการกระทำที่ศาลเห็นแล้วว่าผิดมีการแจ้งความและมีการทำผิดอะไรมันก็จะเป็นการยากลำบากกับคดีอื่นซึ่ง Mr.ไชยพลเองก็ทำตัวลำบากอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องขาการรอลงอาญานี่จะทำผิดไม่ได้เลยถ้าผิดแล้วเขามีข้อมูลที่จะเอามาเป็นการฟ้องกันนู่นกันนี่กันมันก็จะทำให้ พิจารณาง่ายก็คือติดคุกเลยอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็คือเป็นสิ่งก็เป็นเคสแรกเป็นกรณีแรกคดีของ Mr.ไชยพลที่ศาลพิพากษามันก็จะรอต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับไม้ท่อนอย่างที่ว่าแม่โสระพีอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะก็รอกระบวนการต่อไปโดยที่ยังไม่ได้เกี่ยวกับคดีหลานเสียชีวิตเนี่ยนะคะพี่น้องค่ะโอเคเราก็ติดตามกันก็เป็นการแสดงให้เห็นแล้วว่าคนที่เคยบอกว่าไม่มีอะไรหรอกไม่นู่นไม่นี่หรอกโอ้คดีขี้หมูขี้หมาประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะศาลก็คงจะนู่นนี่ไม่มีเอาผิดอะไรแต่สุดท้ายก็คือพิพากษาออกมาให้ท่านเห็นแล้วกับการที่ท่านคิดว่าไม่มีอะไรแต่มันก็มีอะไรจริงๆมันก็มีผลพลอยต่อไปว่าโอเคการเป็นการอยู่อะไรอย่างไรเพราะว่าชัยพลเองอย่างที่เราปฏิเสธไม่ได้ชัยพลเองเขาก็เป็นคนที่โผงผางอะไรยังไงก็ต้องระมัดระวังในการใช้คำพูดการนู่นการนี่อย่าให้มันเกิดประเด็นขึ้นมาอีกเป็นเรื่องเป็นราวถ้าเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ในส่วนของตัวเองรอลงอาญา1 ปีเนี่ยมันก็ถือว่าทำตัวลำบากก็ต้องเบาๆเบาได้ก็เบาอะนะคะพี่น้องค่ะโอเคเราก็ติดตามสถานการณ์กันกับพี่น้องค่ะเอาบรรยากาศมาให้ดู โอเคนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ